โอเค เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปกันจะเป็น พบนบไม่ใช่พบนบ Stock Focus นะครับรายสัปดาห์นะครับว่าเรามองสัปดาห์นี้ยังไงนะครับสวัสดีครับนบ
สวัสดีครับพี่มนต์ครับก็หุ้นไทยสัปดาห์ที่แล้วถือว่าค่อนข้างผันผวนมากเลยนะครับระหว่างสัปดาห์เนี่ยหลุด 1270 ลงไปด้วยถ้าจำกันได้ 1270 เนี่ยก็เคยทดสอบมาแล้ว 2 ครั้ง ครั้งแรกก็คือตอนสมัยนายกเศรษฐาเนี่ยหลุดออกจากเก้าอี้นะครับตอนนั้นทดสอบตรงนี้เซตเด้งนะครับแล้วก็ครั้งที่2เนี่ยก็คือตอนต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็ทดสอบลงมาแถว 1270 ก็เด้งไปแถว 1,300 จุดแวบหนึ่งนะครับตอนช่วง ต้นเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าผันผวนมากหลุด 1270 แล้วก็หลุด 12 ไปแตะแถวประมาณสัก 1250 ด้วยนะครับก่อนที่จะดีดกลับแบบฉับพลันตอนวันศุกร์ดีดกลับถึงมา 20 จุดนะครับ ก็มีปัจจัยกดดันเฉพาะตัวของหุ้นขนาดใหญ่อย่างตัว CPALL เองก็ความกังวลเกี่ยวกับการที่จะเข้าไปซื้อ 7-Eleven ในญี่ปุ่นแล้วก็รวมถึงหุ้นเดลต้าก็เพราะว่าตลาดทรัพย์เนี่ยเสนอที่จะมีการ จำกัดเพดานการคำนวณดัชนีของหุ้นรายตัวเนี่ยไม่เกิน 10% แล้วเดลต้าเนี่ยมีน้ำหนักในดัชนี Set 50 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13% ก็อาจจะมีแรงกดดันจากตรงนี้ถ้าเกิดตลาดทรัพย์เนี่ย มีการนำมาใช้ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยเฉพาะตัวที่กดดันหุ้นขนาดใหญ่แล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยโดยรวมเนี่ยปรับตัวลดลง แล้วก็ประกอบกับราคาน้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวลงมา3สัปดาห์ติดนะครับอันนี้เนี่ยนอกจากจะกดดันในหุ้นกลุ่มพลังงานแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเปิดความเสี่ยงในแง่ของการปรับประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนลงนะครับถ้าเกิดราคาน้ำมันอยู่แถวประมาณสัก71ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยก็ถือว่ามีความเสี่ยงที่ประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยอาจจะถูกปรับลงอยู่นะครับทิศทางเนี่ยปรับลงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นว่ามันมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ สำหรับแนวโน้มในสัปดาห์นี้เนี่ยผมคิดว่าตลาดอาจจะยังมีความผันผวนอยู่นะครับถึงแม้ว่าวันศุกร์นี้เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย rebound ขึ้นมาแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่า ยังมีความไม่แน่นอนสูงอยู่โดยเฉพาะเรื่องของทรัมป์นะครับล่าสุดก็มีการประกาศขึ้นภาษีนำเข้าเหล็กแล้วก็อลูมิเนียม 25% กับทุกประเทศถึงแม้ว่าจะส่งผลกระทบกับตลาดหุ้นไทยจำกัดเพราะเราอาจจะไม่ได้เป็นผู้ส่งออกเหล็กหรืออลูมิเนียมที่สำคัญของโลกนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีมันก็เป็น sentiment เชิงลบนะครับ นอกจากนี้เนี่ยผมคิดว่าการ rebound ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยอาจจะฟื้นตัวได้จำกัด เพราะว่าเรื่องของเม็ดเงิน LTF ที่ทยอยไหลออกต่อเนื่องนะครับตอน NAV ตอนสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 180,000 ล้านบาทนะครับก็ลดลงต่อเนื่องจากสิ้นปีนะครับที่อยู่ประมาณ 220,000 ก็จะเห็นว่าเม็ดเงินของตัว LTF เนี่ยทยอยไหลออกทำให้ upside ของตลาดเนี่ยน่าจะจำกัดครับสำหรับแนวรับสัปดาห์นี้เนี่ยเราประเมินไว้ที่ 1250 ส่วนแนวต้านก็ประเมินไว้ที่ 1,300 ถึง 1,310 จุดนะครับสำหรับหุ้นเด่นในสัปดาห์นี้เนี่ยผมเลือกหุ้นขนาดเล็กที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวรวมถึงแนวโน้มกำไรในปีนี้เนี่ยเรายังมองในเชิงบวกอยู่นะครับตัวแรกที่อยากจะแนะนำก็คือตัวพีมามารีนครับผมก็กำไรไตรมาส 4เนี่ยอาจจะ soft ลงชั่วคราวนะครับเขามีการนำเรือเนี่ยเข้าอู่ 3 ลำแล้วก็รวมถึงมีการปรับดัดแปลงเรือเนี่ย1ลำนะครับก็อาจจะทำให้งบกำไรไตรมาส 4เนี่ย soft ลงแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยกำไรทั้งปีเป็นกำไรหลักเนี่ยยังทำสถิติใหม่นะครับแล้วก็ปีนี้ปี 2025 เนี่ยก็คาดว่าจะกำไรหลักเนี่ยจะทำสถิติใหม่ต่อเนื่องแล้วก็โดยเฉพาะในไตรมาส 1 ไตรมาส 2เนี่ยหลังจากที่เรือเนี่ยกลับมาจากอู่แล้วเนี่ยกลับมาให้บริการเนี่ยแล้วก็รวมถึงเรือที่ดัดแปลงเนี่ยกลับมาพร้อมกันเนี่ยก็จะทำให้กำไรในไตรมาส 1 ไตรมาส 2เนี่ยกลับมาขยายตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยในแง่ของ valuation ค่อนข้างถูกเลยนะครับ PE ปีนี้เนี่ยเราก็คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 7 เท่านะครับแล้วก็ฐานะการเงินก็แข็งแกร่งด้วยเงินปันผลก็ดีนะครับ เงินปันผลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5% ต่อปีเราให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์นะครับอยู่ที่ 8.15 บาทแล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ 7.1 บาทครับ อีกตัวหนึ่งเป็นหุ้นขนาดเล็กเหมือนกันนะครับก็คือปูนกลาง SCCC นะครับตัวนี้เนี่ยผมเห็นราคาหุ้นเนี่ยเริ่มปรับตัวต่ำกว่าตัวราคาเสนอซื้อของผู้ถือหุ้นใหญ่ในช่วงปีที่แล้วที่ตั้งไว้ที่ 160 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมีดาวไซด์จำกัดในแง่ของราคาหุ้น และตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่มีปันผลค่อนข้างดีนะครับ ยิวก็เกือบเกือบ 6% valuation ตรงนี้ก็ไม่แพงนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัว PE เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 11-12 เท่า แล้วก็กำไรปีนี้ปีหน้าเนี่ยน่าจะโตแบบมั่นคงประมาณสัก 6-7% ต่อปี ก็น่าจะทำให้เป็นหุ้นที่มีdownside จำกัดนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าถ้าเกิดมีการจ่ายเงินปันผลราคาหุ้นก็น่าจะตอบรับในเชิงบวกด้วย เราให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่ 166 บาทครับ แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ 154 บาท สำหรับหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้ว 2 ตัว AP กับตัว KTB สวนทางกันนะครับ AP เนี่ยถูกขายตัดขาดทุนนะครับ เพราะว่าภาวะตลาดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาผันผวนมาก ก็ทำให้ผลตอบแทนเนี่ยติดลบไป 3.8%ส่วน KTB เนี่ยราคาหุ้นถึงเป้าหมายทำกำไรนะครับ ให้ผลตอบแทนเป็นบวก 3.9%ส่งผลให้ผลตอบแทนของหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเฉลี่ยเป็นบวกเล็กน้อยอยู่ที่ 0.1%ครับ แต่ว่าก็ดีกว่าเซ็ตค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าเซ็ตสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยลบไป 2.5%ครับสำหรับปัจจัยที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้ ผมคิดว่าประเด็นแรกคงต้องติดตามประธานเฟดนะครับเขามีกำหนดการที่จะให้ถ้อยแถลงกับทางสภาคองเกรส 2 วัน วันที่ 11 กับวันที่ 12 วันที่ 11 เนี่ยเป็นวุฒิสภา วันที่ 12 เนี่ยเป็นสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนะครับคงจะต้องติดตามว่า ประธานเฟดเนี่ยมีมุมมองเศรษฐกิจอย่างไร แล้วก็ตัวนโยบายการเงินในอนาคตนะครับ ผมคิดว่าเฟดเนี่ยน่าจะส่งสัญญาณระมัดระวังในการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็คงจะต้องดูเรื่องของนโยบายของทรัมป์แล้วก็รวมถึงปัจจัยด้านการเงิน แล้วก็ตัวเงินเฟ้อด้วยนะครับ สำหรับปัจจัยที่2เนี่ยผมคิดว่าที่น่าติดตามก็คือเป็น MSCI Review นะครับเป็นการทบทวนประจำไตรมาสซึ่งจะเปิดเผยวันที่ 11 กุมภาพันธ์ แต่ว่าเราจะรู้วันที่ 12 กุมภาพันธ์ แต่ว่าวันที่ 12 เนี่ยเป็นวันหยุดพอดี ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรับรู้ผลกระทบตรงนี้เนี่ยในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ครับ แล้วก็ประเด็นที่ 3 ก็จะมีการทยอยประกาศผลประกอบการของ Real Sector มากขึ้นนะครับ หุ้นขนาดใหญ่ที่อาจจะมีการประกาศงบในสัปดาห์นี้ก็มีหลายตัวนะครับ อย่างเช่นตัว Delta AOT Gulf Intouch True Top แล้วก็ตัว Mint รวมถึง ITC แล้วก็ BTS ด้วยนะครับ ที่จะออกงบในสัปดาห์นี้ ก็ต้องติดตามนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรดีกว่าคาดตามคาดหรือว่าแย่กว่าคาดครับ ในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจไทยก็จะมีตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของไทยที่จะออกในสัปดาห์นี้นะครับ ในฝั่งของสหรัฐเนี่ยหนีไม่พ้นตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับ อันนี้เปิดเผยวันที่ 11 กุมภาพันธ์ขออภัยครับดัชนีราคาผู้บริโภคของสหรัฐเนี่ยเปิดเผยวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นตัวเลขของเดือนมกราคม แล้วก็จะมีดัชนีราคาผู้ผลิตของสหรัฐด้วย เปิดเผยวันที่ 13 กุมภาพันธ์ มีเรื่องของผลผลิตภาคอุตสาหกรรม แล้วก็รวมถึงยอดค้าปลีกของสหรัฐนะครับ เปิดเผยวันที่ 14 กุมภาพันธ์ครับสำหรับในฝั่งของสหภาพยุโรปเนี่ยจะมีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับ เปิดเผยวันที่ 13 มกราคม แล้วก็มีตัวเลข GDP ไตรมาส 4 เป็นตัวเลขครั้งที่ 2 นะครับ อันนี้เปิดเผยวันที่ 14 กุมภาพันธ์ครับ ของผมมีประมาณนี้ครับ
โอเคครับขอบคุณนพนะครับ